เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็สู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคย กับวิดีโอประจำสัปดาห์นี้ สอนจัดเด็ค Vanguard V Clan Gold Paladin สายเพลิงสีคราม Prominence Core นั่นเองนะครับผมหรือก็คือสายของ Liberator นั่นแหละนะครับ จริงๆต้องบอกว่า deck นี้เนี่ยคินอยากจะจัดมาตั้งนานละนะครับ แต่ว่าจัดไม่ได้ เพราะว่าเจ้า Percival ที่เป็นฐานตั้งต้นของ deck นี้น่ะมันโดน limit หนึ่งใน banlist เก่านั่นเองนะครับ แต่หลังจากการปรับปรุง banlist อันล่าสุด ที่สามารถใส่ Percival สี่ใบได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ Spectral Rook หรือ Gugwin ในกองการ์ดนะ ก็ทำให้ deck นี้เนี่ยกลับมาแข็งแกร่งและเก่งอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นเองเนาะ บอกได้เลยว่าเป็น deck ที่มีทั้งความเท่และความดุดันนะครับ สามารถปู rear guard เต็มสนามแบบง่ายๆ แถมมีทั้ง Critical และ Power เลยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือสำหรับคนที่ชื่นชอบโอลิเวียไกยาวนะครับ ตัวละครที่เหมือนจะเป็นตัวที่เก่งมากๆจากภาค Legion เนี่ย ก็ได้ดูใจ deck นี้กันน่าดูเนาะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่เท่แล้วก็เก่งจริงๆนะครับ ก็เรียกยังไงเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม
โอเค ในส่วนของ List Deck Vanguard V Clan Gold Paladin สายเพลิงสีครามก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใช้ของจากเกือบทุกบล็อกของ Gold Paladin เลยนะครับ แกนหลักสำคัญก็จะเป็นเพลิงสีครามทั้งสองตัวแล้ว Percival แล้วก็ Prominence Core นั่นเองครับ ก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากเกรดศูนย์และตัวเริ่มมันก่อน ถึงตัวเริ่มเพียงใช้ตัวเริ่มตัวนี้นะครับ นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัดคลิฟนะครับผมนะ หรือก็คือตัวเริ่มของสายเอเซลนั่นเองนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเริ่มตัวนี้นะ เพราะว่ามันสามารถที่ใช้ในการ bluff หลอกฝ่ายตรงข้ามได้ระดับหนึ่งเนาะอีกฝ่ายจะคิดว่าเล่นเอเซลได้นะ เพราะว่าสายเอเซลเนี่ยจะต้องใช้ตัวเริ่มตัวนี้เท่านั้นในการทำ combo นั่นเองนะครับ อีกฝ่ายอาจจะมีผลตอน keep มือเกรดหนึ่งเกรดสองอะไรพวกนี้เพราะว่าโครเกรดหนึ่งเกรดสองโกพาดินมันคล้ายๆกันหมดอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะกลัวเอเซลอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็แทบไม่มีผลอะไรหรอกครับใช้ตัวเริ่มตัวไหนก็ได้แหละแต่คินชอบใช้ตัวนี้นะครับ skill ก็เหมือนตัวเริ่มทั่วไปเลยโดยนะครับจั่วหนึ่งใบนะครับจากนั้นถ้าเกิดอีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งขึ้นไปเราได้ quick shield นั่นเองเนาะก็หนึ่งใบนะครับ trigger นะครับเริ่มจาก trigger แบบที่หนึ่งนะอัศวินแห่งฟ้าครามซานักนะครับสี่ใบ Flame of Victory นะครับ Critical Trigger อีกสี่ใบ โล่ที่เปล่งรัศมีมาร์กนะครับก็เป็น Draw พี จี นั่นเองเนาะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ Sentinel ใส่ได้ไม่เกินสี่ใบในกองการ์ดแล้วก็ถ้าเกิดเขาช่อง Guardian ที่มือหนึ่งนะครับตัวที่โดนตีไม่ฮิตนั่นเองนะก็สี่ใบ แล้วก็ Heal Trigger นะครับเกรดสามของเรานะ Clarity Wing Dragon นะ Heal เกรดสามแคนโกพาลาดินมี skill Heal เกรดสามทั่วไปเลยนะบอกว่านอกจากช่องการ์ดจากมือครับถ้าเกิดในเกมนี้เราไม่เคย ride การ์ดเกรดสามขึ้นไปเลยทำหนึ่งเทคจากข้างล่างเนาะหนึ่งเทคแรกบอกว่านะครับเลือก van ของเราบวกหนึ่งหมื่นจะจบ turn หรือเทคหนึ่ง เลือกในฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับลบสองคิจนจบการต่อสู้นั่นเองนะก็ใช้ได้ดีในช่วงเกมรับมากๆนะถ้าเกิดเล่นหลังเนาะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดลงสนามในช่องได้การ์ดจากมือนะครับถ้าเกิด damage เรามีศูนย์ใบเอาหัวกองไปวางเป็น dam นะครับก็เป็นการเพิ่ม damage ให้เรามี damage เอาไว้เล่นนั่นเองเนาะแต่ว่ามันไม่เอาออกนะครับวางแล้ววางเลยนะใบนี้ก็ฮิวเกรดสามนะครับติดไว้สี่ใบ ต่อไปนะผมเกรดหนึ่งนะ ก็เริ่มจาก สามัญก่อนเลยนะครับ อัศวินแห่งฟ้าสางคอมอดุกนั่นเองเนาะ มี skill ว่า continue นะในช่วง vanguard rear guard ใน turn ของเรา ถ้าเกิดเรา call rear guard สองใบขึ้นไปใน turn นี้นะ บวกพลัง ห้าพัน นั่นเองนะ แล้วก็มาลงสนามนะ van หรือ rear ก็ได้ เปิดกองให้เป็นประสุดนะครับ หยิบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าเกิดหยิบขึ้นมือก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับสับกองการ์ดก็เปิดห้าสามนั่นแหละนะ ก็ติดไว้สี่ใบ ต่อไปนะครับ Liberator นักล่าที่รวดเร็วโจเซฟนะครับ มี skill ว่าเมื่อถูก ride ทับ สามารถดูหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดเราได้นะครับ แล้วก็สามารถ call ลงมาได้นั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ unit ก็จะ แปะอยู่ที่หัวกองนั่นแหละนะครับผมเนาะเผื่อเราใส่ออเดอร์นะ แล้วก็มี skill บอกว่ามันลงสนามบนช่อง rear guard จากกองการ์ดเท่านั้นครับ soul blast หนึ่งหงาย damage หนึ่งใบนะ counter charge หนึ่งจากนั้นเราสามารถ soul blast เพิ่มอีกหนึ่งเพื่อจั่วได้นั่นเองนะครับก็จะคล้ายๆดินเดนแต่ว่าอันนี้จะได้หงาย dam ก่อน แล้วก็สามารถจ่ายเพิ่มเพื่อที่จะจั่วได้นะไม่ได้ให้เลือกนะ ติดไว้สามใบ แล้วก็ตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ผู้รับฟังแห่งความจริงดินเรนนั่นเองครับน้องกระต่ายคนโปรดของเรานะ มี skill บอกว่าเมื่อลงสนามจากความสามารถการ์ดนะครับหรือค่า cost ก็ได้นะ แต่ว่าลงจากมือแบบ normal call ไม่ได้นะ soul blast หนึ่งนะครับและจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับหรือว่า counter charge หนึ่งและพลังของน้องบวกสามพันก็ได้เลือกเอาเลยจะจั่วหรือหงาย dam นะครับได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะ ก็ติดไว้สามใบนะครับผม ต่อไปเป็นเกรดสองนะครับก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับอัศวินแห่งแสงเรืองแรงกลีนะครับ skill con นะครับความสามารถข้างล่างจะทำงานนะตามจำนวนการ call rear guard ของเราใน turn นี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดเรา call สองใบขึ้นไปใน turn นี้อีกฝ่ายห้าม intercept ถ้าเกิด call สี่ใบขึ้นไปตัวมันเองบวก ห้าพันนั่นเองเนาะก็หลักๆก็คือเอามากัน deck เสพแรงๆอย่างเซไคเจอร์อะไรอย่างนี้นั่นแหละนะครับก็ติดไว้หนึ่งใบนะเพื่อเปิดเจอ ถัดมานะครับ Cloud Wing Eagle นะครับเกรดสอง base พลัง ห้าพัน ของเรานะมี skill บอกว่าเมื่อ unit ของเราลงสนามมาบวกพลัง ห้าพัน จะจบ turn นั่นเองไม่ once per turn นะครับช่อง van หรือ rear ก็ได้เนาะเวลาเรา call guardian ก็นับนะถ้าเกิดมันยืนช่อง van นะฮะ ยิงช่อง rear ก็ได้นะครับ call guardian ก็นับนะบวกพลังนอก turn ได้เหมือนกันนะครับก็หลักๆตัวนี้นะจะใช้ในการปั๊มพลังเพื่อตีนั่นเองเนาะเพราะว่า deck นี้มัน call rear guard เยอะอยู่แล้วนะครับต่อ turn ก็ติดไว้สองใบ ถัดมานะครับอัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิเพลลิมอร์นั่นเองครับเพลลิมอร์มี skill active ในช่อง vanguard หรือ rear guard turn ละหนึ่งครั้ง counter blast หนึ่งนะแล้วก็ call การ์ดเกรดสองต่ำกว่าจากมือหนึ่งใบและช่อง rear guard เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเรา call น้องดินเดนเทคก็จะติดด้วยนะครับมี skill auto ช่อง rear guard หรือ guardian นะครับถ้าลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดได้รับ shield และ power บวก ห้าพัน นั่นเองเนาะก็ถ้าเกิด call ลงช่อง rear guard จะเทคจะบวกพลัง ห้าพัน นั่นแหละแล้วเราก็มาเทคบนนะโบนัสโจหนึ่งเนาะติดไว้สองใบ ถัดมานะครับ Liberator แห่งราชวงศ์ฟารอนนะครับฟารอนมี skill continue ช่อง rear guard นะเป็นช่องของเรา ถ้า rear guard ลงสนามจากกองการ์ดใน turn นี้นะครับได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นั่นเองนะแล้วก็มี skill บอกว่ามาจบตีที่ vanguard นะครับช่อง van หรือ rear ก็ได้นะ สามารถดูเว็บสุดจากกองการ์ดของเรานะครับถ้าเกิดการนำไปการ์ด unit นะสามารถ call ช่อง rear guard ได้นั่นเองนะก็ถ้าตีฮิตก็เปิดหัวกอง call ฟรีได้อีก wave หนึ่งนะครับสุดยอดเลยตัวนี้นะติดไว้สามใบ แล้วก็ คู่หลักขวัญใจมหาชนของเรานะครับ Liberator แห่งคำสาบาน อักโกรเวลนั่นเองนะครับ หลังจากที่โดนขังใน banlist มาอย่างยาวนานนะ ก็สามารถใส่สีได้เหมือนเดิมแล้วนะ มี skill ในช่อง Vanguard นะ เมื่อลงสนามในช่อง van Counter Blast หนึ่งนะ เปิดกองสามารถจากกองการ์ดนะครับ เราดูนะ call หนึ่งใบลงช่อง rear guard ให้เหลือเลี้ยงไว้ใต้กองการ์ดนั่นเองเนาะ ถ้า ride ลง van ก็ได้ rear ฟรีตัวหนึ่งนะครับ ถ้าจ่าย blast นะ แล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อโจมตีช่อง rear guard นะมี cost เป็นเอา rear guard ไปอื่นเข้า soul ของเรานะ พลังของเขาจะเพิ่มขึ้น หมื่น และจะกลับขึ้นมือเราได้นะครับ ก็เอาไว้เล่นต่อ turn หน้านั่นเองเนาะ หรือว่าใช้ในการปาการ์ดก็ได้ แล้ว rear guard ที่เข้า soul ก็จะกลายเป็น cost ในการ soul blast ได้อีกด้วยนะครับ โคตรเก่งเลยใบนี้นะ ติดไว้ สี่ ใบนะครับผม ก็หลังจากผ่านอัคโรเวลไปแล้วครับ เราจะพลาดคู่ของเขาได้ยังไงครับ กับ unit เกรดสามที่โกงที่สุดใน clan โกพาลาดินแล้วก็ว่าได้นะ นั่นก็คือ Liberator เพลิงสีคราม Percival นั่นเองครับ Percival มี skill Continue ช่อง Vanguard นะว่า unit ของคุณบนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพันนะครับ ก็เป็นการแจกพลังเล็กน้อยๆครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่ไฮไลท์ของเขา เพราะว่าไฮไลท์ของเขานั่นคือ skill ข้างล่างนะ บอกว่าเมื่อลงสนามช่อง Vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับ ถ้า Vanguard ของเราเป็นเกรดสามขึ้นไปนะครับ Counter Blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าเกิดเราทำนะครับได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Accel ทันทีนะครับ ได้ Accel เพิ่มเลยหนึ่ง Accel นะครับ จากนั้นสามารถที่จะ Superior Call Liberator แห่งคำสาบาน Agrovel จากกองการ์ดหรือ drop zone ก็ได้นะถ้าเกิดเราค้นกองก็สับกองเนาะ skill นี้ทำงานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ เอาง่ายๆก็คือเราจะมี Percival สี่ตัวเนี่ยก็ call มากด text ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะโกงบรมเลยนะครับ ก็ติดไว้สี่ใบเราตัวนี้ใส่สี่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่สเปคคอดุกหรือว่ากูกวินนะครับ ก็นั่นแหละสี่ใบนะครับผม จากนั้นร่างพัฒนาของเขานะครับ นั่นก็คือ Liberator เพลิงสีคราม Prominence Core นั่นเองครับ Prominence Core มี skill Active ในช่อง Vanguard นะครับ Counter Blast หนึ่ง retire rear guard แล้วหนึ่งใบนะครับ ถ้าเกิดเราทำดูการ์ดสี่ใบสุดจากกองการ์ดของเรานะครับ call การ์ดไม่เกิน สอง ใบที่เป็น unit นะครับ ลงช่อง rear guard แล้วที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง แต่ถ้าเกิดใน soul มีเพอร์ซิวลนะครับ จะ call ได้ไม่เกิน สี่ ตัวแทนนะครับ Counter Blast หนึ่งกินเหลือตัวได้ rear guard สี่ใบอะทุกคนโกงขนาดไหนนะครับ แล้วความโกงไม่อยู่แค่ตรงนี้เพราะว่ามีหนึ่ง skill นะครับ auto ในช่อง Vanguard นะเมื่อ rear guard ของคุณลงสนามนะครับจะจบ turn ตัวมันเองและ rear guard ที่ call ได้พลังบวก สามพัน และถ้าอยู่ที่ call คืออ g โกเวลนะครับและ Vanguard ฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด สาม ขึ้นไปนะครับ cri พื้นฐานของมันจะกลายเป็น สอง นะครับย้ำนะครับว่าปรับ cri พื้นฐานไม่ได้เพิ่ม cri นะครับดังนั้น call อ g โกเวลสี่ตัวก็เป็น สอง cri นะครับหลักๆคือมันจะตีออก สอง cri แหละแต่พลังมันจะเยอะมากๆนะครับจากการ loop call rear guard ของ deck นี้นั่นเองเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะบวก cri อีกฝ่ายต้องเป็นเกรด สาม ก่อนด้วยนะครับก็ติดไว้ สี่ ใบนะเป็นรายหลักของเราเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Full Cavalier Dragon นั่นเองนะ Full Cavalier Dragon นะครับมี skill Active นะครับในช่อง Vanguard และ rear guard Soul Blast หนึ่งนะครับดูบนสุดจากกองการ์ดและ call การ์ดในช่อง rear guard ทันทีนะครับแล้วก็ van ของเราได้พลัง ห้าพัน จะจบ turn นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆเนาะเติม rear ได้แล้วก็บวกพลังให้ van ได้เรายิ่งเขาบวกกับ skill ของ Percival เนี่ยแล้วก็ตัวของ Prominence Core เนี่ยจะยิ่งบวกพลังได้เยอะมากๆนะครับก็ติดไว้ สาม ใบนั่นเองนะครับผม ก็จบแล้วในส่วนของ list deck นั่นเองเนาะ ต่อไปจะให้ดูคอมโบและวิธีการเล่นของ deck นี้นะว่ามี setup ยังไง ท่าเป็นยังไงนะแต่หลักคืออยากให้ทุกคนเตรียมก็คือลูกเต๋ามานะพลังนั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันได้เลย โอเค ในส่วนของคอมโบและวิธีการเล่นนะพี่จะให้ดูท่าเล่นแบบ basic มากๆ พื้นฐานสุดๆของ deck นี้เลยนะ เพราะ deck นี้เป็น deck ที่มีคอมโบที่ดีและเก่งนะ สามารถ repeat ท่าเดิมซ้ำๆกับ deck เกือบทุก deck ในเกมได้เลย ว่าจะเจอ clan Force Protect Excel ซ้ำท่าเดิมได้เลยนะ เพราะว่าเป็น deck ที่มีความรุนแรงของท่านะครับ ง่ายมี potential สูงและมีประสิทธิภาพนั่นเองเนาะก็มาดูกันเลยนะครับ จั่วห้าใบนะ คิดไม่เปลี่ยนมือนะครับ เพื่อความรวดเร็วนั่นเอง และสมมติว่าเราได้เล่นก่อนด้วยนะครับ ก็จั่วนะครับผม ride เป็นโจเซฟนะครับโจเทคตัวเริ่มก่อนนะโจเซฟจะเป็น ride แรกที่ดีที่สุดของเราแล้วนะ เพราะว่าโจเซฟจะให้เราได้ rear guard ฟรีหนึ่งใบตำนวน ride ทับเองเนาะถึงคินจะใส่มาแค่สามใบถ้าเกิดเราจั่วมา ride ได้ จะถือว่าเราได้ rear guard ฟรีกันเลยทีเดียวนะ เข้า turn ฝ่ายตรงข้ามครับเรารับ damage ก่อนเลยนะ อืม heal trigger บวกพลังไปเนาะเข้า turn เราก็จั่วนะครับผม ride เลยนะครับ ride เป็นฟารอนนะครับ skill ของโจเซฟโดน ride ทับนะครับ ก็เปิดหัวกอง call ได้เลยนะเพอร์ซิวัลนะครับ call ลงมาได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเรา call ได้เพอร์ซิวัลตอนเป็นเกรดสองเนี่ย เรายังกดเทคมันไม่ได้นะเพอร์ซิวัลขอ van เกรดสามก่อนถึงจะกดเทคเพิ่ม Accel Circle ได้นะ ไม่งั้นมันจะโกงจะโดนแบนเลยนะครับคินบอกเลยเนาะก็ call ลงมาตีเฉยได้นะครับ จากนั้นคินจะ call อาโกรเวลลงมานะครับ ก็ตีเลยนะหมื่นสองนะครับ ทีนี้ฟารอนตีนะครับ drive check นะปุ๊บสมมติตีฮิตนะครับก็จะเปิดหัวกอง call ด้วยนั่นเองนะ ก็ call ลงมาเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรอาโกเวลตีนะครับ เอาเพอร์ซิวัลเข้า soul นะครับ ก็พอเพอร์ซิวัลเข้า soul เสร็จแล้วนะ มันจะได้พลังเพิ่มขึ้น หมื่นเนาะแล้วก็ตีเสร็จจะกลับขึ้นมือนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็เหมือนเราได้เติมเพอร์ซิวัลเข้าไปใน soul แล้วนะครับ text Prominence Call จะ call rear guard ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะ turn ฝ่ายตรงข้ามนะคินอาจจะรับ damage ก่อนเลยนะครับหนึ่ง damage ได้ cri บวกพลังนะครับรอบที่สองคินปา heal เกรดสามเลยนะ บวกพลัง vanguard หนึ่งหมื่นไปเลยนะเพราะจะได้หยุดตีเราสักทีเนาะคือจะบอกว่า heal เกรดสามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องแบบเล่นหลังถึงจะกดเทคได้นะขอแค่ไม่เคยเล่นเกรดสามก็กดได้นะถ้าเกิดเราขึ้นเกรดสองแล้วปาได้ก็ปาซะนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นชิวเหมือนห้าโง่ๆไม่มีเทคอะไรนะครับโอเค เข้า turn เรานะครับก็จั่วเลยนะครับ ride เลยครับ Liberator เพลิงสีคราม Prominence Core นี่เองก็หยิบ Accel นะครับคิดเล่น Accel ทู เสมอนะไม่ได้มือฟรีนะครับ โอเค เลื่อนฟารอนขึ้นมานะครับผม จากนั้น call มาเลยครับ ตัวสุดขี้โกงนะเพอร์ซิวอลอย่าลืมต้อง call rear guard ได้พลังเพิ่มขึ้นสามพัน สามพัน ด้วยนะครับ ตัวนี้เด้งสามตัวนี้เด้งสามนะเพอร์ซิวอลกด text counter blast หนึ่งนะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ก็จะทิ้งเป็นนกอินทรีไปนะครับ ไม่น่าได้ใช้ตอนนี้นะ จั่วหนึ่งใบนะครับ call อักโรเวลนะครับ ย้ำนะว่าเวลากดเทคเพอร์ซิวอลนะครับ ถ้าเราเล่น เอส โอ ทู ต้องจั่วก่อนถึงจะได้ call นะ เพราะคลิปมันออกทันทีเลยนั่นเองเนาะ อ่ะสับกองการ์ดนะผมที่นี้ก็เด้งพลังนะครับ สามพัน สามพัน นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ cri นะถ้าเกิดเราเด้งก่อนเพราะว่าถ้าเราเล่นก่อนเนี่ยอีกฝ่ายจะเป็นเกรดสองถูกไหมว่าแต่เขาจะมี jump ride นะถ้าตอนนี้ฝ่ายเป็นเกรดสอง cri แวนการ์ดจะยังไม่เด้งนะเพราะว่ามันจะกลายเป็น cri สองต่อเมื่ออีกฝ่ายไปเกรดเป็นเกรดสามขึ้นไปเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเรา call โกเวลนะเออ โอเค call นะครับ call โมดุกนะครับลงมาปุ๊บเปิดห้าหาสามนะครับ สามพัน สามพัน อย่าลืมนะครับ อ่าไม่เจออะไรก็ไม่เจอนะครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ โอเค ก็กด text ของ Vanguard ได้เลยครับ counter blast หนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบที่นี้ที่จะเรียก retire เพอร์ซิวัลนะครับเปิดสี่นะครับตอนแรกปกติจะ call ไม่เกินสองนะครับแต่ว่าเนื่องจากนะครับเรามี เพอร์ซิวัลใน soul นะครับจะกลายเป็น call ไม่เกินสี่แทนนะครับซึ่งก็แข็งแกร่งมากๆเลยแหละมาคาวาเลียนะครับ trigger call ได้ก็ call ไปนะครับไม่ต้องไปห่วงนะ call มาพลังมันก็เด้งนะครับ ก็ สามพัน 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 นะครับแล้วก็ van จะได้เด้ง สามพันสี่ รอบเลยนะครับในตอนนี้ก็จะกลายเป็นเด้งเท่าไหร่ทุกคน หมื่นสองพัน นะครับพลังเยอะมากๆนะแล้วก็คิดอาจจะทับตัวนี้ทิ้งไปนะครับ call เป็นอักโรเวลลงมานะบวกอีก สามพัน แล้วก็ skill ของคาวาเลียนะครับ soul blast หนึ่งเปิดหัวกล้อง call นะครับ van ได้พลัง ห้าพัน ใช่ไหมอ่าได้โจเซฟนะครับ call ทับหลัง van ไป van ได้อีก สามพัน นี่ก็ได้อีก สามพัน นะครับโจเซฟถ้าเกิดลงด้วยเทคนะครับก็สามารถที่จะ soul blast นะครับ หงาย dam ได้นะแล้วก็สามารถ soul blast อีกหนึ่งใบเพื่อจั่วได้ด้วยนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าพลังมันมหาศาลมากๆแล้วก็คืน cost ง่ายมากปูบอร์ดก็ง่ายนะครับคือง่ายไปหมดนะตีเลยนะครับอืม อ่ะตีนะครับ ปึ๊บ เข้า soul นะบวกหมื่นกลับขึ้นมือตีเสร็จนะครับเอาเข้า soul บวกหมื่นกลับขึ้นมือนะครับอ่าอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ van ตีปิดก็ได้ครับ อืม van ก็จะตีแรงมากๆนะครับอ่ะได้เช็คได้เช็คอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็จะประมาณนี้ส่วน combo แล้วก็วิธีการเล่นของ deck นี้นะครับจริงๆเรา repeat combo เดิมซ้ำได้ทุก turn เลยนะมันขึ้นอยู่กับว่า resource เรามีแล้วบ้างซึ่งจริงๆเรื่อง soul เนี่ยแทบจะไม่ขาดอยู่แล้วเพราะเรามีอักโรเวลคอยเติม soul ให้เรื่อยๆนะครับส่วน Counter Blast ก็เรามีตัวหงาย dam ใน deck หกใบอะถ้าเกิดเปิดจากหัวกองเจอก็แทบจะเหมือนได้ skill rear guard call call มาฟรีๆเลยนะครับก็เก่งมากๆนะ deck นี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะเป็น deck ที่ค่อนข้างจะเท่แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็พอจะเอาไปแข่งไหวกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมาเป็นในส่วน combo และวิธีการเล่นของ deck เพลิงสีครามนั่นเองนะครับผม
โอเคก็จบแล้วส่วนของวิดีโอนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็น deck ที่มีความสามารถในการบุกนะครับแล้วเติมกระดานได้เร็วมากๆนะครับตอนที่คิดเล่นเนี่ยก็ต้องขออภัยที่คิดไม่ได้วางลูกเต๋าให้ดูด้วยนะเพราะคิดลองนับของตัวเองแล้วมีไม่พอนะครับแต่ว่าตอนเล่นจริงก็แนะนำให้เปิดแอปนับพลังใช้ลูกเต๋าช่วยนับนะพูดบวกเยอะจริงๆบวกกันเต็มสนามเลยแค่ call พลังก็เพิ่มแล้วนะครับตัวของ Prominence Core ที่เป็น van หลักเนี่ยคิดเคยทำสูงสุดเกือบแสนเลยนะครับคือคิดดูอ่ะไม่แค่ Excel ที่ตีแล้วแคนฟอร์สซะอีกนะครับสำหรับ deck สายนี้นะก็บอกได้เลยว่าเล่นสนุกแล้วก็โหดมากๆเนาะใครที่ชอบ deck นี้ก็ลองไปจัดเล่นตามใจตัวเองกันได้นะผมแล้วก็หมดแล้วส่วนวิดีโอสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คิดด้วยถ้าเกิดอยากจะดูคลิปแนวไหน คอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกคินได้ ถ้าเกิดคินทำได้คินก็จะทำให้นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วของที่ใช้ในการจัดคือท้ายวิดีโอเช่นเคยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย